อืม
วันนี้วันเกิดเฟย่าแม่ก็ซื้อของเล่นมาให้พวกหนูเล่นแทน freya ตะเฟียจะเอาวันไหนแต่แดนโลแกนแต่แดนตะเฟียจะเอาอันไหนคะลูกบอลดึงดึงหรือจะเอานี่ เอาไหนไหนเอาไหนเอาลูกบอลเหรอหนูไม่เอาปิ๊ดปิ๊ดเหรอลูกคอยนั่งคอยดีๆลูกนั่งคอยดีๆนั่งลง แม่เอาให้แกะ
เอาถือเอาสิให้ เลือกเอาจะเอาอันไหน
แกะเอาอันนี้อ่ะดูดูเอาอันนี้เห็นไหมเอาไม่เอาปิ๊ดปิ๊ดเหรอ โลแกนโลแกนโลแกนของโลแกนอันนี้ฮะ โลแกน โลแกนจะเอาลูกบอลเหรอลูก โลแกนของโลแกนอันนี้ค่ะ ไม่เอาอันนี้ให้โลแกนแกะไม่ได้อ่ะ
รู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยโลแกน
เอาไหม โลแกนโลแกนโลแกน
สนใจไปแล้ว
โลแกน ทำไมเสียงมันแปลกๆอ่ะ
ไม่รู้
โลแกน โลแกน โลเปียเดี๋ยว หนูเอาอันไหนลูกหนูเอาทุกอันไม่ได้แล้วลูกโซเฟีย เอาไหนลูกบอลเอาลูกบอลแล้วคะเอาลูกบอลแล้วคะเอาลูกบอลแล้วคะ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ชอบอันไหนชอบลูกบอลเหรอ
เอาหมดเลย
เอาหมดเลยเอาหมดเลยไม่ได้นะลูก แค่นั้น เอาไหน กินแครอทค่ะกินแครอท โลแกน โลแกนไม่เอาอ่ะ
ให้โซเฟียไป โซเฟียพ่อให้หมดเลยอ่ะ
เอาหมด
มาสรุปเข้าวันไหนลูก
เอาไหน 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 เอาไหน
ไปอันเดียวพอนะ ครับอ่ะ งับอ่ะงับไม่เอา <laughs> แพงนะ อะไร
เอาเลยเถอะแม่ขอร้อง
เฮ้ย เยี่ยมมาก
ซื้ออะไรมาไม่เล่นสักอย่าง
แม่ไม่เคย ให้หนูกินอะไรแบบนี้เลย เพราะว่าแม่กลัวว่าหนูจะเป็นอะไร
โอ้โห โซเฟียจะสิ
งานนี้แม่จะยอมให้หนู แล้วก็จะให้โลแกนกับโซเฟียกินแทนนะลูกนะ Happy Birthday นะคะเฟย่าของแม่
โอ้ยตอนนี้ไม่รู้ไก่กินได้หรือเปล่า
<laughs> ทำไมไฟเย็นหมดเร็วจัง
เที่ยงแล้วเย่เฟีย
วันนี้แม่จะให้เด็กๆกินไก่ห้าดาว
อุ้ย ไง
เดี๋ยวแม่ให้กินเดี๋ยวก่อน
ชอบไหมของเฟย่า
ร้องเพลง Happy Birthday ก่อน Happy Birthday to you
เฮ้ยมันเกิดเฟย่าเหรอมันเกิดเฟย่าเหรอ เกิดเฟย่าเหรอ
Happy Birthday to you
อื มดี
Happy birthday Happy birthday
อีโซเฟีย
Happy
อย่าเพิ่ง
birthday to you
อืมไปป่ะ
ให้เฟย่านะลูกนะ เนี่ยวันเกิดหนูแม่ทำให้ นะคะ
ไปบอกเฟย่าสุขสันต์วันเกิดกัน
สุขสันต์วันเกิดค่ะเฟย่า
คิดถึงป่ะมึงคิดถึงเฟย่าป่ะ
โซเฟียไม่มี
ถึงเฟย่าเหรอไม่แล้วกูมองขนมแล้ว
อันนี้หนูคิดถึงขนมแล้วใช่ไหม
บ๊ายบาย
มาเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกกินนะอ่าวันนี้เด็กๆวันนี้กินไก่ย่างห้าดาวนะคะกินแทนเฟย่าด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็
ไปไปไป
ไปหาหมอ